ความทุ่มเท และตั้งใจ ของนายตำรวจรักบ้านเกิด พลตำรวจโทกรีรินทร์ อินทร์แก้ว ประธานที่ปรึกษาบริษัทเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่นจำกัด ผู้ก่อกำเนิดค่ายมวยเกียรติกรีรินทร์และสร้างสรรค์นักชกไทย สู่แชมป์โลก ขอส่งแรงใจเชียร์ ให้แก่นนคร จีพีพีเรือใบไข่มุก คว้าชัยชนะเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ผมรู้สึกยินดีนะครับที่สถาบันมวยโลก IBF WBA ได้คัดเลือกให้แก่นนคร ขึ้นไปชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ทางทีม เทรนเนอร์โดย เฉพาะอย่างยิ่งการนำของฟ้าใสศักดิ์กีริน ได้คุมเข้ม ในการฟิตซ้อม นะครับอย่างหนัก เพื่อ เน้นพลังหมัดนะ ให้รุนแรง และรวดเร็วขึ้นผมในฐานะประธานที่ปรึกษาบริษัทเกียรติกรีรินทร์โปรโมชั่น เชื่อมั่นว่าแก่นนคร จะนำชัยชนะมาให้พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศและเป็นโอกาส ให้เป็นของขวัญปีใหม่ 2565 ครับ